ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พามาชมครับ ดาวรุ่งน้องใหม่ฮะกำลังปั้นนะฮะกำลังทำเนื้อทำตัวครับผม จากซุ้มไก่เพชรครับ เป็นไก่ฝีมืออีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งแสนรักนะฮะกำลังปั้นนะครับ ช่วงนี้กำลังทำเนื้อทำตัวนะฮะตัวนี้อายุ 7 เดือนนะครับ ครับ เจ้าชีต้านะฮะทำไมถึงตั้งชื่อว่าชีต้านะฮะพอดูลักษณะลำตัวครับ ตัวแล้วก็ลายของขนนะฮะดูนะครับนี่ก็ลายเสือนะครับ เสือชีต้านะครับ มันเป็นลายเสือชีต้าครับ ไก่ตัวนี้สวยมากฮะเป็นลายเสือนะครับ สวยจัดครับ ฝีมือขั้นเทพแล้วครับผม เป็นพม่าไอคิวฮะครับยังไงก็ฝากติดตามเจ้าชีต้านะฮะดาวรุ่งดวงใหม่นะฮะกำลังปั้นนะฮะทำเนื้อทำตัวอยู่นะครับ ช่วงนี้เจ้าชีต้านะครับ จากซุ้มไก่เพชรครับผมสวัสดีครับ